สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่สพท.เดินหน้าต่อสุขาดีมีความสุข นักเรียนครูยิ้มได้ถูกใจห้องน้ำสะอาดค่ะ ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กล่าวว่าสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพท.ได้มีการขับเคลื่อนโครงการสุขาดีมีความสุขตามนโยบายของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่ได้มอบนโยบายการศึกษาและแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุขและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเรื่องการเสริมสร้างความสุขและความปลอดภัยของสถานศึกษาสพท.จึงตระหนักถึงความสำคัญของห้องน้ำในสถานศึกษาที่จะต้องมีความสะอาดปลอดภัยและเพียงพอต่อการใช้สอยประกอบกับผลสำรวจเด็กไทยอยากได้อะไรจากระบบการศึกษาพบว่าห้องน้ำเป็นสถานที่ในโรงเรียนที่อยากให้ปรับปรุงมากที่สุดถึง 96.92% และนักเรียนชอบโรงเรียนที่มีอาคารเรียนห้องน้ำบริเวณโรงเรียนสะอาดปลอดภัยที่มา Rocket Media Lab ร่วมกับมูลนิธิ Path to Health สพท.จึงได้เริ่ม Kick Off โครงการสุขาดีมีความสุขเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมาในสถานศึกษาสังกัดสพท.ทุกแห่งทั่วประเทศ โครงการสุขาดีมีความสุขมีเกณฑ์มาตรฐานในการดำเนินการตามหลัก 5 ส ได้แก่ 1. สะอาด คือการรักษาความสะอาดสุขภัณฑ์โถส้วมโถปัสสาวะอ่างล้างมือและสามารถสร้างความปลอดภัยให้ผู้ใช้บริการโดยให้พื้นห้องน้ำทั้งภายในและภายนอกแห้งอยู่ตลอดเวลามีกลิ่นหอมน่าใช้ 2. สะดวก คือการซ่อมแซมบำรุงประตูช่องระบายอากาศให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานและการจัดวางสิ่งของต่างๆให้เป็นระเบียบเพื่อความสะดวกและปลอดภัย 3. สบาย คือมีระบบน้ำประปาไฟฟ้าไฟส่องสว่างทั้งภายในและภายนอกให้เพียงพอและปลอดภัย 4. สุขลักษณะ คือการดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศน่าใช้และรักษามาตรฐานตามที่กรมอนามัยกำหนดเพื่อสุขภาพและอนามัยของผู้ใช้บริการและ 5. สวยงาม คือการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพทั้งภายในและภายนอกให้เรียบร้อยและเกิดความประทับใจต่อผู้ใช้บริการ จากการดำเนินงานโครงการสุขาดีมีความสุขทางสพท.ได้ให้โรงเรียนในสังกัดทั่วประเทศทำการปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำให้มีมาตรฐานถูกต้องตรงตามเกณฑ์การประเมินและให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกเขตกำกับติดตามอย่างใกล้ชิดโดยให้โรงเรียนส่งรูปภาพก่อนและหลังการปรับปรุงห้องน้ำให้เห็นผลการดำเนินงานว่าได้ปรับปรุงห้องน้ำตามเกณฑ์ที่ได้ตั้งไว้ซึ่งจากจำนวนโรงเรียนในสังกัดทั้งหมด 29,152 โรงเรียนมีโรงเรียนที่รายงานผลการประเมินเข้ามาแล้ว 27,388 โรงเรียน คิดเป็น 93.95% ข้อมูลณวันที่ 2 กรกฎาคม 2567 โดยสพฐ.จะกำชับเขตพื้นที่ให้ดำเนินการติดตามความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะครบ 100% ค่ะ